สวัสดีครับ เรามาถึงช่วงท้ายๆของทฤษฎีพีชคณิตของบูลีนแล้วนะครับ ทฤษฎีข้อที่ 9 ถ้าเราเจอ เกตหรือเจอ สมการลอจิกในรูปแบบนี้นะครับ เราสามารถลดเป็นแบบนี้ได้ หรือแปลงรูปนี้ให้มาเป็นรูปนี้ได้ นะครับ หรือลักษณะแบบนี้คือ a and กับในวงเล็บ a or a bar or b นะครับ ก็จะเท่ากับ a and b อ่ะ ในทฤษฎีข้อนี้ผมจะใช้ truth table พิสูจน์บ้างดีกว่าครับ สมมติว่าผมจะพิสูจน์ตัวบน ผมจะพิสูจน์ตัวบนนี้ว่า สองข้างเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่าคำว่าเท่ากันคือคำว่าสมการสมการคือการเท่ากันนั้นผมจะพิสูจน์ตัวนี้ว่า มันมีค่าเท่ากันหรือเปล่านะครับ ตัวแปรมี a กับ b นะตัวแปรมี a กับ b เพราะฉะนั้นเราลองดูครับ ผมก็ขีดตารางมาก่อน ขีดตารางนี้นะครับ เผื่อจะใช้2เผื่อจะใช้2มาเลย ผมก็ อาจจะ ขีดตารางมันใหญ่ขึ้นนะครับทั้งสองทฤษฎีเลย ยาวมานี่เลยปื๊ดมาถึงนี่เลย นะ อันนี้เป็น A กับ B ผมจะพิสูจน์ตัวบนตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแปร A กับตัวแปร B สถานะก็คือ 0 0 1 1 0 1 0 1 นะครับ อันแรกถ้าจะพิสูจน์ตัวบนนะครับ แสดงว่าผมจะหา A bar ก่อน นะ A bar ก็คือ ตรงข้ามกับ A เฉยๆก็คือจาก 0 ก็เป็น 1 จาก 0 ก็เป็น 1 จาก 1 ก็เป็น 0 จาก 1 ก็เป็น 0 นั่นเอง นี่คือ A bar ถัดมานะครับ มันมี A bar คูณกับ B หรือ and กับ B นั่นเองนะครับ ก็เขียนมา A bar แล้วก็ B มันจะได้พจน์นี้ มันจะได้พจน์นี้ ซึ่ง ก็คือเอาตัวนี้นะครับ and กัน and กันก็คือจะเป็น 1 เมื่อเป็น 1 ทั้งคู่นะครับ 0 1 ก็เป็น 0 นะ 1 1เป็น 1 0 0 ก็เป็น 0 1 0 ก็เป็น 0 แน่ นี่คือ A bar B นะครับ จากนั้น เอา A นะครับ บวกกับ A bar B นะฮะ มันจะได้เป็นอะไร ก็คือเอานี้นะครับ นี่อันเนี้ย A ใช่ไหมนี่ A นะ O กับตัวนี้นะครับ เอา O กัน O กันก็คือ 0 O 0 ก็ได้ 0 0 O 1 ก็ได้ 1 1 O 0 ก็ได้ 1 1 O 0 ก็ได้ 1 นี่เห็นไหมแบบนี้นะครับ ทีนี้นี่คือ อีกฝั่ง นี้นะ ทีนี้มาดูว่า A or B บ้างครับ A or B A or B มันจะเป็นยังไง A or B ก็คือจับ 2 ตัวเนี่ยมา OR กัน 0 OR 0 ก็ได้ 0 นะ 0 OR 1 ก็ได้ 1 1 OR 0 ก็ได้ 1 1 OR 1 ก็ได้ 1 นี่ไง เห็นไหม เหมือนกันไหมเนี่ย เห็นไหมฮะ แสดงว่าพิสูจน์โดยใช้ truth table A or A bar B เท่ากับ A or B เห็นไหมสองตัวนี้เท่ากันเห็นไหมหน้าตาเหมือนกัน 0 0 1 1 1 1 1 1 เหมือนกัน แสดงว่าไอเนี้ยเป็นจริง อันเนี้ยเป็นจริง ทีนี้ครับใช้ตารางเดิมเราจะมาดูว่าไอ้ข้างล่างเนี่ย นะ มันเป็นจริงหรือเปล่า มันเป็นจริงหรือเปล่า เราก็ลองดูครับ เรามาหาตัวนี้อีกสักตัวสินี่ สักตัวคือตัวนี้นะครับ ก็คือ A bar or B A bar or B คืออะไรนี่คือ A bar or กับ B or คือ เนี่ยฮะ or กันก็เป็น 1 ใช่ไหมฮะทำไมเป็น 1 ก็ 0 1 ก็เป็น1ไงฮะขอให้มี 1 ใช่ไหม ต่อมาครับA bar or B ต่อไปก็คือนี้ 1 ยิ่งเป็น 1 เลยนะครับต่อมา or นี่0นะฮะเป็น 0 อันนี้เป็น 1 นี่นะครับ จากนั้น A นะ A กับตัวนี้มากระทำกันนะครับ ก็คือ อะไรนะ A bar or B นี่นะครับ มาดูครับ อันนี้คือผลของ A bar or B ใช่ไหมคือไอช่องนี้ แล้วเอาไป and กับ A นี่ A อยู่นี่ and กันคือต้องเป็น 1 ทั้งคู่นะ อันนี้ 0 กับ 1 ก็เป็น 0ต่อมา 0 กับ 1 ก็เป็น 0 ต่อมา 1 กับ 0 ก็เป็น 0 ต่อมา 1 กับ 1 เป็น 1นี่นะครับ ถัดมาครับ เรามาดู A and B ซิเป็นไง ถ้ามันเท่ากับตัวนี้นะ ช่องนี้นะ แสดงว่าไอเนี้ยเป็นจริง A กับ B and กันครับ นี่ A กับ B เอามา and กัน and กันคือ 0 and 0 ได้ 0 0 and 1 ได้ 0 1 and 0 ได้ 0 1 and 1 ได้ 1เห็นไหมครับ ตัวนี้เหมือนกันกับตัวนี้ได้เอาพุตเหมือนกัน ถ้าเหมือนกันแสดงว่านี่ไง A ในวงเล็บ A bar or B เท่ากับ A and B เนี่ยตัวนี้ เป็นจริงด้วย นี่คือการพิสูจน์โดยใช้ Truth Table ครับ ทฤษฎีข้อที่ 9 เอาละครับสำหรับทฤษฎีข้อ 9 นี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นจริงจำรูปแบบนี้เอาไว้ใช้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ